สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Gears of War Ultimate Edition นะครับ เอาละเดี๋ยวเราต้องไปกันต่อนะ
There's some bad shit in there, so you better watch out, huh? <laughs>
ไป เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวไอ้ลุง เดี๋ยวไอ้ชายขี้เหล้าคนนี้เขาจะช่วยเปิดไฟให้นะ คือ ให้เราเปิด โอ้ย โอ้ยค้างคาวผีเต็มเลย
Light still on? Uh-oh.
เฮ้ย
I'm just playing with you. <laughs>
<coughs> ไอ้ขี้เหล้าคนนี้ <laughs> แกล้งทำเป็นปิดไฟใส่นะ เดี๋ยวฟ้องลุงตู่เลยเดี๋ยวก่อน เลื่อยเลย <laughs> เลื่อยอ่ะ
That smells bad.
ไอ้กอลัมมึงมาตามหาแหวนทำไม นี่เนี่ยเตะเลย โอเคเลื่อย เลื่อย โอเค ต้องระวังให้ดีนะครับ เดี๋ยวไอ้ค้างคาวผีมันจะมาตอดเรานั่นเอง เปิดพี่ เปิด เปิดหน่อย
Down in front.
เนี่ยเลื่อยไปเลย โอ้ย โอ้โห มาเยอะมากเลยไอ้กอลัม เอ้า ดอมทำอะไรอ่ะ เอ้า เอ้า ไอ้ดอมทำอะไร โอเค ตรงนั้นมัน ไอ้ตรงจุดเนี้ย เดี๋ยวให้เรายิงถังแก๊สนะ แล้วก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆรถเลยนะ เพราะเดี๋ยวรถมันจะไหลลงไปนั่นเอง เอ้า ไปวิ่งนั่นแหละ รถนะ
Oh, shit.
รถไหลลงไปแล้ว โอ้ย เอาถึงที่หมายสักที
There it is.
โอเค ตอนนี้ก็มาถึงปั๊มแก๊สแล้วนะ ไอ้รถจังเคอร์นี่ก็ อยู่ข้างๆด้วยนะ เดี๋ยวเราไปพบกับลุงที่อยู่หน้าปั๊มนะ <coughs> ไปตาม ไปคุยกับเขา ไปคุยกับเขาสักหน่อยนะ
Look at this place. You burned half the neighborhood down, and we've got locusts and krill flying up our ass. All thanks to you.
ลุงแกก็บ่นๆตามภาษาคนวัยแก่ของแกนะ อยากจะตบกระบาลลุงจริงเนี่ย <laughs> บ่นอะไรฮะ
Where's the junker? I didn't think you guys were gonna make it, so
เอาละ
I didn't fill it up.
ไอ้วาล์วหัวจ่ายมันอยู่ด้านหลังนะ
I figured that's your job. Pump's over there.
คือลุงเขาก็ไม่นึกว่า เราจะมาอยู่จนถึงตรงจุดนี้ได้นะ ก็เลยไม่ได้เติมแก๊สเอาไว้นะ ตบกระบาลลุงที <laughs> สักทีหนึ่งดีไหมเนี่ย ฮะ ทำไมไม่เติมให้พร้อมวะ
People waiting on. Come on.
โอเค หมุนวาล์วเพื่อเติมน้ำมันนะ
Yeah. Hey. Get in here. I've got some ammo in the back.
โอเค ลุงเขาก็จะมีไอ้กล่องกระสุนให้เราเก็บได้ด้วยนะ
You stay away from my register up front.
โอเค เตรียมกระสุนให้
I'm watching you.
พร้อมนะ
Locust!
อุ้ยเอา
Oh, shit!
ตายหาแล้ว ไอ้พวกโลคัสโผล่มาแล้ว
Damn it, damn it! Got one! Take that, you bloodsuckers! Boomer! Yeah, dumbass. Hide behind the...
โอ้ตายหาแล้ว บูมเม อร์มานี่หว่า
You're not... Are you nuts? Stop shooting the vehicle! Nice! Next!
อุ้ย มา Boomer มาแล้ว <coughs> อ่ะ ยิงถังน้ำมันเลยแล้วกัน
Bring it! Hey, you're shooting the bird!
มา โอ้ย ดอมสับออย อย่ามาสับออย
You can kiss my wrinkly old ass!
หัวแตก เฮดช็อต
Oh, yeah!
โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ
Control, we got the vehicle. We're heading back to pick up the rest of the squad.
<coughs> โอเค ตอน นี้รถจัง
Hurry, Marcus.
เกอร์ พร้อมแล้วนะ
Locust and Kryll have launched a full-scale attack on their position.
เดี๋ยวเราจะ กลับไปรับโคและแบดกันนะครับ
Shit! Get in!
ที่กำลังโดนพวกโลคัสโจมตีอย่างหนักนั่นเอง
Dom! Let's go!
ไป เอาพร้อมแล้ว รถพร้อมแล้ว โอ้
Good to go. Drones! Up there! Damn it!
โห
Get in!
พวกโลคัสก็มาโจมตีอย่างหนักหน่วงเหมือนกันนะ
Not again.
ทางด้านนี้ ไป ต้องหนีด้วยรถจังเคอร์แล้ว
Watch out! Left, you numbskull! There's gonna be krill. Use the UV turret.
เอาละ เดี๋ยวตอนนี้
This junker can only power the turret or the engine,
เราต้องขับรถฝ่า ฝูงค้างคาวผีไปนะ เพราะว่ารถนี้มันมีแสง
not both.
UV ที่จะกำจัดพวกมันได้นะ โดยการกด E โดยการกด E แล้วก็กดคลิกเมาส์ขวานะ ขับรถก็จะเป็น WSAD นั่นเอง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นนะครับ กด E แล้วเป็นอย่างนี้ กดซูมนะครับ เมาส์2ซูม แสง UV มันจะอยู่ได้ชั่วคราวนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ระมัดระวังนิดนึง มันมีจังหวะในการใช้ของมันอยู่นะครับ โอ้โห รถใครไม่รู้ กูไม่เกี่ยวนะ กูไม่จ่ายประกันให้นะ รถสภาพอย่างเงี้ย
Krill! Use the UV turret!
โอเค กด E เป็นการนั่นแหละ สลับการ เป็นการเปิดใช้
Clear.
โอเค เคลียร์แล้วนะ โอเค ไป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 
Burn up! 6 o'clock!
6 นาฬิกา
Clear. Let's move.
โอเค ไปกันต่อนะครับ เคลียร์ คือยาสระผม โอเค ไป ต้องไป ค่อยๆไปนะครับ ถ้าไปแบบรวดเดียวนี่โดนฝูงค้างคาวผีลุมแทะแน่เลย
Just Look out!
Up high.
โอ้ย
Oh, shit. 6 o'clock!
มา6 นาฬิกา มันเกี่ยวอะไร เอ๊ะ มัน4 ทุ่มเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกันวะ
11 o'clock.
11 นาฬิกา
Clear.
โอเค เคลียร์ ยาสระผม
Take this exit.
เอาละเดี๋ยวเราจะต้อง โอ้โห ทางขาดนี่ว่ะ
Turn left.
โอเค เลี้ยวซ้าย ตามที่ลุงบอกนะ โอเค เลี้ยวขวา
Drill down. Clear.
โอเค เคลียร์ เลี้ยวขวา เอ้ย โอ้โห ทางโค้งหักศอกเลยนะเนี่ย <coughs> ไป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 ลุย โอ้ย โอ้โห โอ้ย ขวากหนามเต็มไปหมดเลย โอ้ย เอา โอ้ย
One of you eagle cows.
มาเต็มเลย หมดหรือยัง โอ้โห
6 o'clock.
มา เอาหมดหรือยัง เอาหมดหรือยัง เอาเผาให้หมดเลยแล้วกัน หมดหรือยัง
Oh, they're on me. Clear.
โอเค เคลียร์นะ <laughs> เคลียร์แล้ว ไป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  เดี๋ยวลุมถึงอีก บุ้ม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  ไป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  โอ้ย ทางข้างหน้า โอ้โห สะพาน โอ้ย นั่นแหละ เอาขับไปเรื่อยๆ
What if you idiot? Look out!
เออ
Next time I'll stay with the exploding gas station.
โอเค เคลียร์แล้ว
There, it's Marcus. We have the junker. Do you copy?
โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปรับกับแบดและโคนะ ซึ่งตอนนี้ก็
We're almost there.
แคมป์ที่พวกเขาอยู่ก็โดนพวก Locust โจมตีอยู่นั่นเอง
Yeah, sounds like they could use your help.
โอเค เดี๋ยวเราจะต้องกำจัดพวกมันให้หมดนะ
Let's do this.
โอเค ขับไล่พวกมันออกไปนั่นเอง ไป อุ้ย โอ้โห หัวแตกอะ
Scratch one grub.
เฮ้ย หลุมนี่ว่ะ เอาไป ปิดหลุมหน่อย ปุ้ม
Hole has been shut.
Down there!
อ้าว หัวแตก
Sniper!
sniper เหรอ อยู่ไหนอะ มองไม่เห็นวะ หัวแตกหนึ่ง หัวแตกสอง มายิง อ๋อ ยิงแผ่นคอนกรีตนะ
Save some ammo.
หลุมมาอีกแล้ว อ่ะ ปิดหลุม โอเค ตรงนี้มีระเบิดนะ เก็บ
Got him.
ใช้ป้อมปืนหน่อยดีกว่า
Boom, baby!
นี่ใช้ป้อมปืนยิงเลยครับ มาอีกแล้ว ปิดปากหลุมนะ
Nice throw!
หน่อย โอ้ย Boomer มาว่ะ มา
Good shot. Nice!
มาเนี่ย พอปืนยิงครับ ภาษีกูใช้คุ้ม มาหัวแตก เอ๊ะอะไรสั่นไหวอะ โอ้ยหลุมด้านหลัง โอ้ย Boomer นี่วะ เอ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคยิงถังแก๊สนะ ให้ยิงถังแก๊สตรงนี้นะ เพื่อปิดปากหลุมนั่นเอง โอ้ยนั่นแหละ บุ้ม
Burn, bitch!
Almost had us that time.
Let's move out.
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่โรงงานนะเพื่อเอาเครื่อง Resonator ไปติดตั้งข้างในนั่นเอง
There, turn that shit off.
อ้าวแล้วไปลุย ขับรถไปเลยนะ ตัวอะไรวะกอลัมเรืองแสงเหรอ เอ้ารถพังเฉยเลย <laughs> เอา
Hold up!
Damn it!
Okay, Delta. Looks like we're walking. Are you kidding me?
โอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ